I hear the train a-comin'. It's rolling around the bend. And I ain't seen the sunshine.
ในขณะของ เอ่ออีก อีกจุดแตกต่างหนึ่งของภาคประชาชนก็คือว่าเรามีข้อยกเว้นเหมือนกันสำหรับการนิรโทษกรรมนะคะก็คือหนึ่งในเรื่องของ กรณีของเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามหรือว่ากระทำเกินกว่าเหตุในการสลายการชุมนุมหรือการปฏิบัติหน้าที่อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้รวมในร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าต่อให้ไม่รวมเนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเองหรือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวสองห้าหกห้าเจ็ดนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการนิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่ที่ทำการยึดอำนาจหรือทำการรัฐประหารแล้วก็ ปฏิบัติการตามหน้าที่ของคสช.นะคะหรือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ต่อให้เราเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในภาวะปกติไม่ได้รับ ไม่ได้มีกฎหมายพิเศษในการคุ้มครองเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะเออไม่ ดำเนินการตามสัดส่วนนะคะตามสมควรแก่เหตุไม่ไม่ไม่ใช้สัดส่วนในความรุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ก็ยังได้รับความคุ้มครองอยู่ดีนะคะอันนี้เราเราเราไม่อยากให้เจ้าหน้าที่กังวลว่าเฮ้ยคุณ นิรโทษกรรมประชาชนเราไม่รวมเจ้าหน้าที่ยังไงแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรแก่เหตุเนี่ยคุณได้รับความคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
สรุปก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อพวกตัวเองว่างั้นโชคดีนะที่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นกำลังใจให้ทหารเพราะประชาชนที่รักดีและห่วงความมั่นคงของชาติรู้สึกขอบคุณทหารที่ทำรัฐประหารในวันนั้นปี สองห้าห้าเจ็ด ทหารของเราไม่ได้ยึดอำนาจจากประชาชนแต่พวกเขาช่วยปลดแอกประเทศไทยให้หลุดพ้นเป็นอิสระจากรัฐบาลชั่วโกงกินครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกในตอนนั้นการโกงจำนำข้าวทั่วโลกกล่าวขานว่าเป็นโครงการของยิ่งลักษณ์และเพื่อไทยคือการโกงกินโดยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวและถ้าไม่มีรัฐประหารในวันนั้นจะมีชาวนาถูกโกงเพิ่มอีกกี่คนฆ่าตัวตายอีกกี่คนประชาชนที่ชุมนุมมือเปล่าไร้อาวุธต้องตายอีกกี่คนใครๆก็รู้ว่าพวกมือปืนมือระเบิดเป็นพวกอาชญากรต่างชาติรับจ้างและพวกอดีตชุดดำที่เคยสร้างสถานการณ์ฆ่าคนเสื้อแดงเพื่อใส่ร้ายทหารใครจ้างมาก็น่าจะรู้กันดีอยู่ใช่ไหมครับใครล่ะที่เดือดร้อนเพราะการถูกจับติดว่าโกงชาติบ้านเมืองนั่นแหละไอ้ชั่วการวิเคราะห์แผนของแบบสำรวจนี้จะมีบทสรุปในคลิปหน้านะครับหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ในการสำรวจด้วยครับเป็นข่าวที่สนุกสนานของพวกเราครับขนาดพวกเราไม่ได้ปลุกระดมอะไรพวกเราก็ชนะครับเพราะพวกเราสู้ด้วยพลังบริสุทธิ์ออร์แกนิกเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูครับว่าพวกเขาล้มเหลวแล้วก็กล่าวอ้างอะไรที่ตลกขบขันมากมายเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปหน้าครับ
<laughs>